สาเหตุของการนอนไม่หลับในผู้ป่วยไตระยะท้ายๆ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับสาเหตุของการนอนไม่หลับในผู้ป่วยไตระยะท้ายๆ หนึ่งในปัญหากวนใจของผู้ป่วยไตในระยะท้ายๆ ก็คือนอนไม่หลับ วันนี้นะคะก็จะพามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 6 สาเหตุที่สำคัญที่อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นค่ะ 1. โรคไตที่มีเบาหวานร่วมด้วย เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่เรานอนหลับ อาจจะสูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการตื่นตัวทำให้เรานอนไม่หลับได้ค่ะ 2. ภาวะโลหิตจางที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กทำให้ผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะ ระยะท้ายๆ มีอาการขากระตุกช่วงกลางคืนทำให้มีการขยับขาขณะนอนหลับ ส่งผลให้เกิดอาการนอนไม่หลับได้ค่ะ 3. ภาวะของเสียคั่งทำให้ผู้ป่วยโรคไตนะคะ ที่มีของเสียคั่งเยอะๆ เกิดอาการไม่สบายตัวจึงส่งผลกระทบต่อการนอนได้ค่ะ 4. ภาวะเลือดเป็นกรดเพิ่มขึ้น ซึ่งก็มาจากของเสียที่คั่งเยอะๆนั่นเองค่ะ 5. อาการคัน หากฟอสฟอรัสในเลือดสูงขึ้นนะคะ ผู้ป่วยโรคไตอาการแรกๆเลยก็คือมักจะมีอาการคัน เพราะว่าฟอสฟอรัสที่สูงนะคะ ก็จะไปจับกับแคลเซียมที่สลายออกมาจากกระดูกและไปสะสมตามผิวหนังนั่นเองค่ะ และ 6 อาการปวดกระดูกในผู้ป่วยไตระยะท้ายๆนะคะ บางท่านจะมีปัญหาการทำงานของต่อมพาราไทรอยด์ที่ผิดปกติ เกิดการสร้างวิตามินดีได้น้อยลง การดูดซึมแคลเซียมก็จะลดลงไปด้วย ทำให้กระดูกบางนะคะ เกิดอาการปวดกระดูกได้ ซึ่งก็จะเป็นอาการหนึ่งที่ทำให้เรานอนไม่หลับค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ สาเหตุนอนไม่หลับในผู้ป่วยไตระยะท้ายๆนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ